สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาดบุ้งกี่2คิวนะฮะตัวนี้นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ KOMATSU นะครับรุ่น WA200-1 นะฮะตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่พิมพ์นิยมมากๆนะครับลูกค้าหลายท่านชอบใจมากๆเพราะว่าเขาจะมีข้อดีตรงที่เขาอึดนะครับถึกแล้วก็ทนนะฮะเติมน้ำมันเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเติมน้ำมันใช้กันอย่างเดียวนะฮะเลิกเครื่องยนต์เขาเนี่ยถึกมากๆนะครับค่อนข้างที่จะทนทานนะครับทนไม้ทนมือมากๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอาจจะแฉะๆหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับอันนี้เรามารีวิวให้ดูก่อนนะครับนี่นะคันนี้นะฮะขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานนะครับของรถตักไซส์2คิวทั่วไปเลยนะยางตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางเบอร์ 17.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตัก2คิวนะฮะเนี่ยนะครับ ยางสวยนะครับแต่ว่านี้มันจะเลอะดินนิดนึงนะฮะลูกค้าอาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะครับแต่ว่าตัวจริงของเขาเนี่ยดอกยางเขายังสวยอยู่นะครับ นะดอกยางยังโอเคอยู่นะครับสภาพแบบนี้ใช้กันได้ยาวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับ เป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับง่ายๆนะฮะเน้นความดูแลง่ายนะครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็สภาพตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามาสวยมากๆนะครับรอยพงรอยผุนี่แทบไม่มีนะครับ สวยมากนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับก็เรียบเนียนนะครับ นะแผงหม้อน้ำสภาพโอเคอยู่นะครับไม่ได้มีรอยทะลุของตัวแผงหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับฝนยังตกอยู่เลยนะครับอันนี้ตกเริ่มตกลงมาปล่อยอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราสู้เพื่อลูกค้านะครับ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็เป็นสภาพยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับสภาพยางก็บอกได้เลยว่ายางแบบนี้ก็ใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับนี่นะไปกันต่อนะครับ ก่อนที่มันจะตกหนักนะครับ <laughs> นะครับในส่วนของบันไดนะครับบันไดบังโคลนนะฮะก็เป็นสภาพที่โอเคนะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้สวยหน่อยก็เอาไปเคาะแต่งสีหน่อยก็สวยแล้วนะครับ นี่นะครับในส่วนของบังโคลนนะครับสวยนะครับหัวเก๋งไม่ได้มีรอยผุนะครับ แล้วก็ชุดแขนของเขานะฮะก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยร้าวหรือว่ารอยดามนะครับ นี่นะครับสวยหมดเลยนะครับบุ้งกี่ก็เนื้อเต็มนะฮะแน่นอนนะครับเนื้อเต็มนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับ บุ้งกี่ก็จะเป็นขนาดบุ้งกี่2คิวนะฮะตามที่อาจได้แจ้งไปที่ต้นคลิปนะครับก็จะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาด2คิวนะครับเป็นไซส์ standard ของรถตัก WA200 อยู่แล้วนะครับ นี่นะสวยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนถัดไปกันต่อนะครับเป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับถัดมาในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะฮะเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของรถตัก WA200 นะครับภายในหัวเก๋งของเจ้าตัว WA200 คันนี้นะครับเนี่ยนะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังห้องเครื่องของเขานะครับลูกค้าดูนะครับเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายนะครับก็จะมีบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของระบบ control นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นระบบ control คู่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ลองเด้งกันนิดนึง การทำงานก็ตอบสนองตามไม้ตามมือนะครับแล้วก็จังหวะเร่งเครื่องของเขาเนี่ยลูกค้าดูนะครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานได้แน่นปกติดีมากๆนะครับ นี่นะครับลองฟังเสียงนะครับ ควันดำก็ไม่ได้ออกเยอะอะไรมากมายนะครับเครื่องยนต์ทำงานแน่นดีปกตินะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของปั๊มนี่ก็ไม่ต้องพอกเลยนะครับ แรงแน่นอนนะฮะกดตัวลอยสบายๆเลยนะครับไม่มีเครื่องโหลดเลยนะครับ นี่นะครับปั๊มดีนะครับปั๊มแรงพร้อมใช้นะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้เรารีวิวให้ดูท่ามกลางสายฝนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองปลดเบรกมือดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่เกียร์ดูกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับกดให้สุดนะครับ แล้วก็เบิ้ลเลยนะฮะ ระบบเกียร์ระบบขับเคลื่อนดีหมดนะครับพร้อมใช้งานนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ แรงดีปกตินะครับในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้นะครับ เกียร์ดีนะครับปั๊มแรงพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัวWA200-1 คันนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะครับเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับเขาใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รุ่นไหนนะครับแล้วก็มีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์6สูบทั่วไปเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของรถตัก WA200 ทั่วไปนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราลองดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะฮะในฝั่งของหัวฉีดเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์เขาสวยมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับฝนตกไม่หยุดจริงๆนะฮะตอนนี้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นในฝั่งของท่อไอเสียนะฮะเนี่ยนะครับสภาพก็เรียบเนียนนะครับแล้วก็ลูกค้าลองฟังเสียงนะครับเสียงเครื่องเขาก็ทำงานแน่นๆดีปกติมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับเครื่องอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเช่นกันนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว WA200 คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในตัวรถตักKOMATSU WA200-1 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรด้านบนขวามือได้เลยนะฮะที่อาจจะมีรูปรายละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานหน้าร้านนะครับกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่ร้านนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งกันให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะ มาสวยนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอยากจะพาไปดูวิดีโอไลฟ์สดนะครับรอบคันเลยนะฮะตามจุดต่างๆที่ลูกค้าอยากจะดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบริการที่ทางร้านทำให้กับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถทักมาขอวิดีโอไลฟ์สดได้เช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะคันนี้มาสวยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA200-1 คันนี้นะครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ